สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ เพื่อนๆฝั่งไทยฝั่งลาวทุกคนนะ ผมอยู่ฝั่งไทยนะ <laughs> นะครับนะ นะครับ แล้วก็เพื่อนที่อยู่ต่างประเทศนะครับ นะ ก็ทั้ง ฝรั่งเศสตุรกีนะครับนะ แล้วก็ต่างประเทศอื่นๆอีกนะ <laughs> นะครับนะวันนี้ก็ ยัง <coughs> ปกตินะครับ เหตุการณ์ปกตินะหมายความว่า ยังมีเสียงปืนปกตินะครับนะเสียงปืนปกตินะครับก็ บ่ได้ไป ทางไหนนะครับนะก็ยังอยู่บ้านเหมือนเดิม เพราะว่า ยังอยู่ในโซน ที่ บ่แม่นสีเขียวนะน่าจะประมาณสีเหลืองบ่เข้าใจน่าจะประมาณนั้น นะครับก็ได้ยินเสียงปืนเป็นระยะนะครับมื้อนี้นะครับเป็นเมนูง่ายๆดูแลสุขภาพนะครับเน้นผักนะนี่คือแหนมเนืองนะครับแหนมเนือง จากอุดรธานีนะครับเพื่อนๆจากอุดรธานีนะครับของคุณธนพรนะครับนะ ผมสั่งซื้อผ่านแพลตฟอร์ม อีกแพลตฟอร์มหนึ่งนะเพิ่งมาส่งนะครับ ในชุดเนี่ยนะครับในชุดเนี่ยก็จะประกอบไปด้วย แหนมเนืองนะครับนี่แหนมเนือง แล้วก็ มีพริกนะครับมี กระเทียมนะ มี กล้วยนะครับ มีมะเฟืองแตงนะครับนะผักเนี่ย เสียหายมาหลายนะครับผักเนี่ยนะ อย่างอันนี้ผมล้างเรียบร้อยแล้วผมก็มาหมักนะ อันนี้มีชะพูนะครับมีสลัด ฝั่งนี้ก็จะเป็น ใบสะระแหน่นะครับกับผักแพรวนะครับนะก็มีน้ำจิ้มครับน้ำจิ้มเนี่ย ยังไม่ได้ซิมนะครับว่าเป็นยังไงนะ มันจะมีถั่วนะครับเอาถั่วบดนะครับมาโรยนะ เดี๋ยวสิกินเลยนะ <laughs> นะครับ มาเลยครับเพื่อนๆผู้ใดยังงั้น บ่มีหยังกินก็มากินนำผมนะ ว้าว ก็สิใหญ่แท้ละบัด ห่อก่อนนะครับก่อนอื่นเราต้องห่อนะ ห่อก่อนนะ ใหญ่โพดบ่บุขออนุญาตใส่มือนะครับนี่ ว้าวบ่ได้เอาช้อนมานำครับ ใส่ทีละชิ้นสองชิ้นนะครับ นะ แสบมือซะละบัดนี้ จับพริก เนี่ยแล้วก็ใส่อันนี้ลงไปนะครับ นะผักก็ โอ้ยคำใหญ่เลยครับบัดนี้สิกินหมด <laughs> ใส่ไปใส่มาคือซึ่งสิใหญ่ เนี่ย เห็นไหมเนี่ย โอเค โอ้เดี๋ยวขออนุญาตห่อก่อนครับ บ่ได้เดี๋ยวสิห่อได้วะ มันซ่องสีใหญ่ โอ้ยตาย อะ อร่อย กดไลค์พันครั้งเลย อร่อยมาก นี่โดนแล้วนะครับบ่ค่อยได้กิน ทั้งนั้น ศรีสะเกษกับสี บ่ค่อยมีปานใด ถ้าอยากกินต้องสั่งซื้อนะครับ สั่งซื้อทางไอ้แพลตฟอร์มเพิ่นนะ ผมบ่แม่นไอ้นายหน้านะผมเป็นผู้ซื้อมากิน
นั่ง
<laughs> ซื้อมากินนะครับนี่นะ ได้ผักก่อน ก็ ผู้ใดอยากกะ เขาไปหานะครับเขาไปหาใน Google ก็ได้มั้งผมคิดว่า มาครับ มากินแหนมเนืองด้วยกันแหนมเนืองธนพรจากอุดรธานี อร่อยมาก เราสำหรับคลิปนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะ ที่เห็นเนี่ยไม่ได้กินหมดนะเพราะว่า กินไม่หมดดอก <laughs> นะครับนะก็ ฝากนะครับเป็นกำลังใจนะครับให้ผมเลยนะครับเด้อ นะครับฝากกดไลค์กดติดตามนะครับฝากคอมเมนต์นะครับนะ มากันหลายๆนะครับนะ แล้วก็ ขาดบ่ได้นะครับคือขอบคุณนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับนะที่มาให้กำลังใจในสถานการณ์ที่ เป็นในปัจจุบันนะครับก็ขอบพระคุณหลายๆนะครับนะ ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขนะครับความเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยร่ำรวยนะครับ นะ สำหรับคลิปนี้ ฮักแพงแบ่งปัน I love you บ๊ายบายครับ